สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่เรื่องเล่าทุกมุมโลก วันนี้เรามีเรื่องเล่าสุดสยองจากป่าลึกลับที่เต็มไปด้วยความลึกลับและอันตราย เรื่องราวนี้ไม่ใช่แค่นิทานเล่าขาน แต่เกี่ยวข้องกับการหายตัวอย่างลึกลับของผู้คนจำนวนมากที่ไม่มีใครหาคำตอบได้ ก่อนอื่น อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรานำเรื่องราวหลอนๆ มาเล่าให้ฟังกันต่อไป เรื่องราวเริ่มต้นที่ป่าแห่งหนึ่งที่มีผู้คนหายตัวไปอย่างต่อเนื่องถึง 13 คนภายในเวลาไม่นาน ตำรวจและทีมค้นหาพยายามหาทางแก้ไข แต่ก็ไม่มีวี่แววว่าจะพบตัวผู้หายแต่อย่างใด ทุกครั้งหลังจากที่มีคนหายไปได้ 3 วัน ข้าวของเครื่องใช้และเสื้อผ้าของพวกเขาจะถูกพบกองอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่หน้าทางเข้าป่า คนหายรายล่าสุดคือคุณลุงของผมเองครับ คุณลุงเป็นครอบครัวเพียงคนเดียวที่ยังเหลืออยู่ของผม หลังจากที่พ่อแม่ของผมหายตัวไปตั้งแต่ผมยังเด็ก คุณลุงคอยดูแลและสอนผมทุกอย่าง โดยเฉพาะการเอาตัวรอดในป่า ผมชื่อวิชัย อายุ 14 ปี และนี่คือเรื่องราวที่ผมบันทึกไว้ก่อนจะเข้าไปในป่าเพื่อตามหาคุณลุง ผมรู้ว่ามันอันตราย แต่ผมไม่สามารถปล่อยให้คุณลุงหายไปโดยไม่มีคำตอบได้ ถ้าคุณฟังเรื่องราวนี้ แปลว่าผมอาจจะไม่ได้กลับมาแล้ว ผมเติบโตมากับคุณลุงที่เป็นนักเดินป่ามืออาชีพ คุณลุงสอนผมทุกอย่างเกี่ยวกับการเอาตัวรอดในป่าตั้งแต่อายุ 8 ขวบ ทำให้ผมมั่นใจว่าผมสามารถอยู่ในป่าได้หลายวัน ป่าแห่งนี้ดูเหมือนจะธรรมดาในเวลากลางวัน แต่ทุกคืนพระจันทร์เต็มดวงจะมีหมอกหนาปกคลุมทั่วป่าอย่างไม่มีสาเหตุ และทุกครั้งที่หมอกนี้ปรากฏจะมีคนหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย เมื่อผมก้าวเข้าไปในป่า ทุกอย่างดูเงียบสงัดและน่าขนลุก เสียงนก เสียงลมที่เคยมีหายไปหมด เหลือเพียงเสียงฝีเท้าของตัวเองที่ก้องกังวานในความมืด ผมเดินตามรอยเท้าคุณลุงไปเรื่อยๆ จนพบกับต้นไม้ใหญ่ที่ทุกคนบอกว่าเป็นจุดที่ข้าวของของผู้หายถูกนำมากองไว้ และที่นั่นผมพบเสื้อผ้าของคุณลุง แต่ไม่มีวี่แววของตัวท่านเลย ความกลัวเริ่มก่อตัวขึ้นในใจ แต่ผมยังไม่ยอมแพ้ ผมตัดสินใจเดินต่อไปลึกเข้าไปในป่า หวังว่าจะเจอเบาะแสอะไรเพิ่มเติม แต่ยิ่งเดินเข้าไป ทุกอย่างยิ่งดูแปลกประหลาดขึ้นเรื่อยๆ ต้นไม้ที่เหมือนจะเคลื่อนไหวได้ และเสียงกระซิบแผ่วเบาที่ลอยมาในอากาศ ทันใดนั้นผมรู้สึกถึงบางสิ่งที่ไม่สามารถอธิบายได้ มันไม่ใช่แค่ความกลัว แต่มันเหมือนกับว่าป่าทั้งป่ากำลังจ้องมองผมอยู่ ทุกก้าวที่ผมเดิน เหมือนมีบางอย่างตามหลังมาตลอดเวลา ผมพยายามเร่งฝีเท้า แต่ไม่ว่าผมจะวิ่งเร็วแค่ไหน เสียงฝีเท้าปริศนานั้นก็ยังคงตามมาติดๆ จนในที่สุด ผมสะดุดล้มลงและมองเห็นเงาดำขนาดใหญ่กำลังเคลื่อนเข้ามาใกล้ และนั่นคือทั้งหมดที่ผมจำได้ ถ้าคุณฟังเรื่องที่ผมบันทึกมาถึงตอนนี้อยู่ ผมหวังว่าคุณจะไม่ลองเข้าไปในป่านี้เอง เพราะบางครั้ง ความลับบางอย่างอาจไม่ควรถูกค้นพบ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามฟังเรื่องราวจากเรื่องเล่าทุกมุมโลก ถ้าคุณชอบเรื่องราวแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดเรื่องเล่าสุดลึกลับครั้งต่อไปครับ